สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ ขนาด 1,400 วัตต์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่า ฟิวส์ช็อตนะฮะฟิวส์ขาด ก็ลูกค้าอันนี้น่าจะแกะดูแล้วแหละนะครับ การฟิวส์ขาดก็น่าจะมีปัญหาในส่วนของ MOSFET ช็อตนะครับ MOSFET ทางฝั่ง AC ช็อต นี่นะครับก็ มีรอยไหม้ดำที่ฟิวส์นะครับ ก็แสดงว่ามี MOSFET ช็อตอยู่นะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าช็อตกี่ตัวนะครับเดี๋ยวต้องถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็คนะครับ อันนี้ก็เป็นกริดไท ขนาด 1,400 วัตต์นะครับแต่ว่าตัวบอร์ด มันจะเป็นบอร์ดตัวเดียวกับ ตัว 1,000 วัตต์นะครับ แล้วก็เท่าที่ผม เคยซ่อมมานะฮะ เบอร์อะไหล่ก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับอะไหล่ก็เป็นเบอร์เดียวกันไม่ว่าจะเป็น MOSFET ทางฝั่ง converter หรือว่า MOSFET ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์ นะครับก็เป็นเบอร์เดียว กับตัว 1,000 วัตต์แต่ว่าเขาไป เปลี่ยนค่า ตัวต้านทานที่ทำหน้าที่ในการ limit กระแสทาง input ไป ผมจำไม่ได้แล้วว่าลดค่าหรือเพิ่มค่าความต้านทานนะฮะ มันก็จะทำให้ กระแส ทาง input เดิมซึ่งเดิมๆตัว 1,000 วัตต์เขาจะ limit ไว้ที่ประมาณ 30 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็ไปเปลี่ยนค่า ตัวต้านทานตัวที่ว่านี้นะฮะก็ทำให้กระแสมันไหลได้มากกว่า 30 แอมป์ นะครับก็เมื่อกระแสทาง input ไหลได้มากกว่า 30 แอมป์กำลังทาง output มันก็ได้เกิน 1,000 วัตต์ นะครับก็ตัวนี้สเปค 1,400 วัตต์ ตามสเปคเนี่ย เป็นรุ่น 1,400 เนี่ยนะครับ รับแรงดันได้ถึง 50 โวลต์นะฮะ ในส่วนของ MCU นะครับในMCU ก็คือตัวนี้นะฮะ Microcontroller เนี่ยก็ ซอฟต์แวร์เป็นคนละตัวกับตัว 1,000 วัตต์ เพราะตัว 1,000 วัตต์ มันจะรับได้แค่ 45 โวลต์ ถ้าเกินนั้นเกิน 45 46 โวลต์ มันจะ protection นะฮะ มันก็จะ error ไม่ทำงาน แต่รุ่นนี้รับได้ 50 นะครับ อันนี้คือสิ่งที่แตกต่าง อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อ ตัวบอร์ดออกมาตรวจเช็คนะครับว่า MOSFET มันตัวไหนช็อต ช็อตกี่ตัวนะครับ จากการตรวจเช็คนะครับ ก็ พบว่ามี MOSFET ช็อตอยู่ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ฟิวส์ที่ ช็อตฟิวส์ที่ขาดเสียหายนะครับ 1 ตัว ก็เดี๋ยวจะใส่ MOSFET กับฟิวส์ตัวใหม่ กลับเข้าไปนะครับ แล้วใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวมาลองวัดสัญญาณที่ตัว MOSFET ทางฝั่ง AC ทั้ง 4 ตัวดูว่า สัญญาณจะปกติหรือเปล่านะครับ ใส่ MOSFET และฟิวส์ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ทดสอบจ่ายไฟ AC เข้าดู นะครับว่า มันยังช็อตอยู่หรือเปล่านะครับ on breaker แล้วนะฮะหลอดไฟไม่ติดนะครับ ก็แสดงว่าไม่มีอะไรช็อตแล้วนะครับ นี่นะครับ ไฟดวงสีน้ำเงินติดแล้วนะครับ ก็แสดงว่ามีไฟ AC เข้ามาแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็วัดรูปคลื่นสัญญาณนะครับ ที่ MOSFET ทั้ง 4 ตัวนะครับ เพื่อเช็คดูว่า รูปคลื่นสัญญาณนั้นปกติหรือเปล่านะฮะ MOSFET พร้อมที่จะทำงานหรือยังนะครับ นะครับผมจับ เอาออสซิโลสโคปจับ MOSFET ตัวนี้เป็นตัวแรกนะฮะแล้วก็จ่ายไฟ AC เข้านะครับ เพื่อดูรูปคลื่นสัญญาณ นี่นะครับ สัญญาณก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.4 นะครับ สัญญาณปกตินะครับ เราไปวัดตัวที่ 2 นะครับ ตัวที่ 2 ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.4 เช่นกันนะครับ สัญญาณปกติ ไปวัดตัวที่ 3 นะครับ ต้องวัดทุกตัวนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยสัญญาณมันไม่ปกตินะฮะ สัญญาณตัวใดตัวหนึ่งมันไม่ปกตินะครับ เมื่อเราเอาไปทดสอบหรือเอาไปรันใช้งานเนี่ยมันก็จะช็อตอีกนะครับ อันนี้ตัวที่ 3 นะฮะ นี่นะครับ ตัวที่ 3 ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับ ความถี่ 50 เฮิรตซ์โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12 โวลต์ ต่อไปวัดตัวที่ 4 ตัวที่ 4 ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ นะครับสัญญาณก็ปกติทั้ง 4 ตัวนะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้ ภาค AC หรือภาคอินเวอร์เตอร์พร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ทดสอบรันเบื้องต้นกันดู นะครับ การรันเบื้องต้นเนี่ยผมจะ limit กระแสของ power supply ไว้ที่ 3 แอมป์นะครับ เพื่อทดสอบการทำงานในเบื้องต้นเนี่ยว่ามันรันได้ปกติหรือเปล่า ผลิตไฟได้ปกติหรือเปล่า นะครับ การที่ผม limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์เนี่ย ถ้าตัวกริดไทอินเวอร์เตอร์ทำงานปกติ ผลิตไฟได้ปกตินะครับ มันจะต้องผลิตไฟทาง AC ได้อยู่ราวๆ100 วัตต์นะฮะ อยู่ราวๆ100 วัตต์นะครับ ไม่ต่ำกว่า 100 วัตต์ นะครับ อันนี้เป็นการ เป็นเทคนิคเป็นแนวทางการเช็คของผมนะฮะ ในส่วนของ ท่านอื่นจะมีแนวทางตรวจเช็คยังไงนั้นก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ DC เข้ามานะครับ 42 โวลต์ กระแส limit ไว้ที่ 3 แอมป์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ดูก่อนว่าภาค DC ทำงานหรือเปล่านะฮะ เปิดสวิตช์นะครับ เนี่ยครับไฟ 2 ดวงติดแล้วก็ดับ สีแดง ขึ้นแต่สีแดงนะครับ ก็แสดงว่า ในภาค DC ส่วนของไมโครคอนโทรลเลอร์ทำงานปกตินะครับ แต่ว่ามันยังไม่รันเพราะว่าผมยังไม่ได้จ่าย AC เข้ามานะครับ ต่อไปก็จะทดสอบรันดูนะครับ จ่าย AC นะครับ ลองรันดูเบื้องต้นนะฮะว่ารันได้หรือเปล่านะครับ เริ่มรันแล้วนะฮะทีนี้เราจะดูวัตต์ทาง AC นะครับ จะต้องเกินจะต้องอยู่ช่วง 100 วัตต์นะฮะ เห็นไหมครับว่ามันสวิงขึ้นไปสูงสุดที่ 104 วัตต์นะครับ ก็แสดงว่าตัวกริดไทเนี่ยผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับ นี่นะครับ104 วัตต์ อันนี้ขึ้นไปสูงสุด106 วัตต์นะครับ106 วัตต์นะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะฮะก็ กริดไทอินเวอร์เตอร์สามารถผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ตัวนี้ผมจะทดสอบพัดลมดูด้วยนะฮะเพราะว่า ทางลูกค้าแจ้งว่า พัดลม ไม่ทำงานแต่ว่า ในส่วนของพัดลมเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าจะมีการถูกถอดหรือถูกเปลี่ยนมาหรือเปล่า พัดลมตัวเนี้ย ถูกใส่มาให้ดูดลมเข้านะครับในส่วนของตัวเนี้ย ก็ถูกใส่มาให้ดูดลมเข้านะครับตัวนี้ดูดเข้าตัวนี้ดูดเข้าทีนี้ลมที่ดูดเข้ามามันก็จะมาชนกันนะฮะทำให้การระบายความร้อนของตัวกริดไทไม่สามารถที่จะระบายความร้อนได้อันนี้ก็เข้าตัวนี้ก็เข้านะครับจริงๆแล้วตัวนี้ดูดเข้าตัวนี้ต้องดูดออกนะครับ ดูดลมเย็นเข้าทางนี้นะฮะตัวนี้ช่วยดูดออกทิ้งไปทางนู้นนะครับเนี่ยลูกค้าใส่พัดลมมา น่าจะใส่เองเดี๋ยวผมปิดก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวตัดไฟก่อน ตัดไฟ AC ก่อนนะครับ นี่นะฮะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ดูดเข้าหรือดูดออกดูดเข้านะฮะตัวนี้ก็ใส่ดูดเข้านะครับ นี่นะครับ ดูดลมเข้า ในส่วนของตัวนี้ ก็ดูดลมเข้านะครับ ซึ่งมันจะ ใส่แบบนี้ไม่ได้นะครับมันต้องเลือก ว่า เราจะ ดูดเข้าทางไหนถ้าดูดเข้าทางนี้นะครับทางนี้ต้องดูดออกนะครับถ้าดูดเข้าทางด้านนี้ทางด้านนี้ต้องดูดออกนะครับถ้าแบบเนี้ยเข้าทั้งคู่เนี่ยนะครับอันนี้ก็ดูดเข้าอันนี้ก็ดูดเข้าลมมันจะมาอั้นอยู่ข้างในนี้ มันจะการระบายความร้อนมันจะไม่เกิดขึ้นนะฮะ ระบายความร้อนไม่ได้นะครับก็ทำให้เกิดความร้อนสูง อาจจะเกิดความเสียหายได้ เดี๋ยวผมลอง รันอีกทีนึงจะทดสอบพัดลม พัดลมแจ้งว่า ลูกค้าแจ้งว่าพัดลมไม่หมุนนะครับในตอนแรก ก็เดี๋ยวลองดูว่าหมุนหรือเปล่า มันเริ่มรันแล้วนะฮะ ผมจะใช้หัวแรงจี้ไปที่ตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ พัดลมไม่หมุนจริงๆด้วยนะฮะ พัดลมไม่หมุน นะครับ ทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวต้องตรวจเช็คดูว่า มันมีปัญหา ตรงส่วนไหนนะครับถ้าพัดลมไม่ทำงานเนี่ย ใช้งานไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันไม่มี การระบายความร้อน ชุด converter จะร้อนมากนะครับอาจจะเกิดความเสียหายได้ เดี๋ยวผม ลองไล่เช็คดูก่อนว่าในส่วนของพัดลมนั้นมีปัญหาตรงไหนนะครับ ในส่วนของพัดลมที่ไม่หมุนนะครับ วงจรควบคุมพัดลมไม่ได้มีปัญหานะครับแต่มีปัญหาในส่วน ของพัดลมตัวนี้นะครับ ตัว ช็อกเก็ตเสียบพัดลมสายเสียบพัดลมเนี่ยนะครับช็อกเก็ตตัวเนี้ยนะครับ เคยถูกดึงออกนะฮะ แล้วก็เสียบกลับเข้ามาเนี่ย มันสลับขั้วคือไม่ถูกขั้วนะครับ เพราะว่าพัดลมตัวนี้ได้ถูกถอดสลับด้านอย่างที่ผมแจ้ง นะฮะว่ามันสลับทางให้ถูก เป่าเข้ามาจริงๆแล้วมันจะต้องดูดออกนะฮะแต่ว่า ได้มีการถอดสลับทางเพื่อเป่าเข้ามาแล้วก็ได้ดึง ช็อกเก็ตตัวเนี้ยช็อกเก็ตพัดลมตัวเนี้ยออกนะครับแล้วก็เสียบผิดทางสลับบวกลบ ทำให้ ตอนที่ MCU มันสั่งให้พัดลมทำงานเนี่ยนะครับ มันพัดลมตัวเนี้ยมันสลับขั้วอยู่ก็มีการช็อตนะฮะทำให้วงจร ควบคุมพัดลมเนี่ย มันไม่ทำงานนะครับพัดลมเลยไม่หมุน ก็มีปัญหาในส่วนนี้นะครับในส่วนเนี้ย ก็ไม่ทราบว่าลูกค้าถอดเองหรือว่ายังไงนะครับ ก็ ตอนนี้ผมใส่สลับพัดลมให้เรียบร้อยนะฮะถูกทางแล้วพัดลมก็เสียบสลับสายให้ใหม่แล้วตอนนี้ทำงานแล้วนะครับอย่าไปถอดเล่นอีก เพราะว่าถอดแล้วใส่กลับมาไม่ถูกนะฮะมันดีที่ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมมันไม่ช็อตนะครับถ้าทรานซิสเตอร์คุมพัดลมช็อตก็จะต้องเปลี่ยนทรานซิสเตอร์คุมพัดลมอีกนะครับ ก็เอากลับไปใช้เดิมๆแบบนี้เลยอย่าไปถอดอะไรมันเล่นอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูอีกทีนึงนะฮะว่าพัดลมทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับเปิด run เครื่องนะครับ โอเคตอนนี้ run แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาหัวแรงเนี่ยจี้ตรงเซ็นเซอร์พัดลมนะครับให้ตัวเซ็นเซอร์มันมีความร้อนนะครับ เพื่อให้ดูว่าพัดลมมันหมุนแล้วนะฮะ นี่นะครับ ตัวพัดลมทำงานแต่ว่า ทำงานแป๊บเดียวนะฮะเพราะเซ็นเซอร์มันต้องร้อนในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับมันถึงจะทำงานต่อเนื่องผมเอาหัวแรงจี้เนี่ยมันก็ร้อนแป๊บเดียวแล้วก็เย็นตัวลงพัดลมก็หยุดนะครับเดี๋ยวจี้ใหม่ นี่นะครับ ตัวพัดลมทำงานแล้วนะฮะ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงหรือเปล่าจากกล้องน่าจะได้ยินอยู่นะเดี๋ยวจี้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะจี้ให้มัน ร้อนสักหน่อยหนึ่งเพราะว่า ถ้าจี้แป๊บเดียวมันร้อนแป๊บเดียวแล้วมันก็ตัดนะครับ มันไม่ร้อนต่อเนื่องนะฮะ นี่นะครับ น่าจะโอเคแล้ว พอเอาหัวแรงออกปุ๊บ มันก็หยุดนะฮะมันตรงจุดนี้มัน เซ็นเซอร์มันอยู่ตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์พัดลม นะครับที่มันเขียนว่า RT ตัวนี้นะฮะ ซึ่งการทำงานของมันเนี่ยนะครับ คือภายในตัวกริดไทเนี่ยมันต้องมีความร้อนในระดับหนึ่งนะครับ ถึงตัวพัดลมจะทำงานถ้าความร้อนไม่ถึงมันก็จะไม่ทำงาน นะครับเมื่อความร้อนถึงแล้วเนี่ยพัดลมถึงจะทำงานนะครับเหมือนผมเอาหัวแรงจี้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับพอมันร้อนปุ๊บมันก็จะทำงานนี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบ นะครับแล้วเดี๋ยวมาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว มาทดสอบรันที่กำลังวัตต์สูงๆดูนะครับ ผมจะ limit กระแสของ power supply สูงสุดที่มันจ่ายได้นะครับก็คือ 18 แอมป์ แรงดัน 42 โวลต์เท่าเดิมนะครับ กริดไทย จะต้องผลิต ไฟได้ อย่างน้อยๆ590 วัตต์นะครับ590 ถึง 600 วัตต์ ถึงจะถือว่าทำงานได้ปกตินะครับมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า เริ่มรันนะครับ ดูกำลังวัตต์ทาง AC นะฮะ จะต้องได้อย่างน้อยๆ590 วัตต์นะครับถึง600 วัตต์617 วัตต์นะครับสูงสุดที่เห็นเมื่อสักครู่นะฮะ ตอนนี้มันตัดไปแล้วมันเริ่ม ดันวัตต์ขึ้นใหม่ๆมันจะช้านะครับเดี๋ยวปิดแล้วเปิดดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูกำลังวัตต์สูงสุดอีกทีหนึ่งนะฮะจะต้องอยู่ที่590ถึง600นะครับ600 วัตต์นะครับ ก็ แสดงว่ามันผลิตไฟได้ปกติแล้วครับ หลังจากที่เรา ทำการซ่อมแซมแก้ไขนะฮะเปลี่ยนมอสเฟตเปลี่ยนฟิวส์นะครับแล้วก็แค่แก้ไขในส่วนของพัดลมระบายความร้อนนะครับตอนนี้ก็ กลับมาทำงานได้ปกติแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย เพื่อนๆไว้ในโอกาสนี้ด้วย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ